ไข่เจียวชะอมถั่วพลูนะคะ วันนี้นะคะเคียทำไข่เจียวชะอมถั่วพลูค่ะ ไม่ได้กินนานแล้ว ไข่หกฟอง ถั่วพลูห้าฝัก หั่นฝอยนะ แล้วก็ชะอม ชะอมปลูกไว้เอง นู่น ข้างบ้านนู่น เอ้ย ข้างรั้ว เนี่ยแถวๆนี้ค่ะ นี่นี่แถวๆนี้ ได้ยอดน้อยหนึ่ง ได้ยอดสองสามยอด ก็เลยเอามาใส่ปนกับไอ้ถั่วพลู แล้วก็ <coughs> ชะอมก็ซอยซอยแล้วก็ใส่ลงไปในไข่เลย แล้วก็ปรุงรสเลยด้วยผงชูรส เอ่อ น้ำมันหอย น้ำปลา แค่นั้นละค่ะ แล้วก็ตี ตีคนทุกอย่างให้เข้ากัน ตั้งกระทะให้ ตั้งกระทะเติมน้ำมันลงไปให้น้ำมันร้อนเลยนะ แล้วเราก็ พอน้ำมันร้อนแล้วเราก็เทไข่ลงไป เทไข่ลงไปอย่างนี้ แล้วเดี๋ยวพออีกด้านหนึ่งสุกแล้วเราก็กลับด้าน ใครชอบกรอบก็ปล่อยให้กรอบ ชอบไม่กรอบก็ พอพอสลดสลดก็พลิกได้เลย พลิกอีกด้านหนึ่งมาอย่างนี้ก็สุกแล้วนะคะ ถั่วฝักยาวก็ใส่ได้นะ ถั่วฝักยาวก็อร่อย ถั่วถั่วฝักยาวหั่นฝอยอะ กะหล่ำปีผักทุกอย่างใส่ได้หมดอะไข่เจียวอะแครลงแครอทใส่ได้หมด ฟักทองใส่ได้หมด นี่ค่ะ แล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลย